สวัสดีครับทุกคนนะครับ ในบทนี้ อาทิตย์นี้ครูจะให้นักเรียน มาฝึกร้อยนะครับพวงมาลัยชำร่วยนะครับ ซึ่งกรรมวิธีในการทำก็ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับ เรามาดูกันว่า จะมีขั้นตอนการทำอย่างไรนะครับ นะครับในวันนี้ครูขอใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ร้อยพวงมาลัยจริงๆนะครับมาสอนนักเรียนนะครับ ก็จะเป็นกลีบมาลัยที่ครูสั่งมานะครับสองสีคือสีชมพูและสีฟ้า เข็มด้าย ไม่ใช่เข็ม ร้อยมาลัยนะครับวันนี้ครูใช้เข็มยาวธรรมดานะครับแป้นกระดาษ เทปใสนะครับเทปใสชนิดไม่เหนียวมาก กรรไกร ครับ ครีมตัวนี้สำคัญมากครับ รวมถึงจะมีเพิ่มออกมาอีกตัวหนึ่งก็คือริบบิ้นผ้านั่นเองนะครับสีอะไรก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้สีทองและสีชมพูนะครับเพราะว่ามาลัยชำร่วยจะอยู่ในงานมงคล นะครับ ครูจะใช้ ตัวดอกข่าจากดอกกุหลาบปลอมนะครับ ส่วนดอกรักครูใช้ดอกรักพลาสติกนะครับวันนี้ เอาละเรามาดูขั้นตอนในการร้อยกันก่อน ขั้นแรกนะครับ เราจะต้องทำ ตัวมาลัยก่อนนะครับซึ่งมาลัย ชำร่วยนะครับจะมีตัวมาลัยอยู่ไม่มากประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั้นนะครับวันนี้ครูจะเลือก ใช้ มาลัยกลมแล้วกันเนาะ มาลัยกลม เออสองสีงั้นครูเลือกใช้เป็นมาลัยเกลียวดีกว่าเนาะก็คือร้อยเหมือนมาลัยกลมนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่ามีสองสีนะครับก็คือสีฟ้าและสีชมพูนั่นเองนะครับ ขั้นแรกก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำปมก่อน นะครับ ทำปม แล้วก็ เว้นระยะเอาไว้เพื่อผูกประมาณสิบเซนติเมตรนะครับ เราก็จะเริ่มร้อยกันก่อนเลยนะครับ มาลัยเกลียวอย่างที่ครูเคยสอนไปเมื่อครั้งก่อนนะครับว่า เราจะร้อย ทั้งหมด ชั้นละสี่คู่นะครับสี่คู่ก็คือ เราจะร้อยเป็นคู่นั่นเองนะครับสองสี ครับก็คือ สีอะไรก็ได้ที่นักเรียนสนใจนะครับที่นักเรียนชอบ แต่วันนี้ครูครูใช้สีฟ้ากับสีชมพูนั่นเองนะครับ เราจะร้อยไปเป็นคู่นะ สีฟ้าสองสีชมพูสองนะครับ แล้วก็สีฟ้าสองชมพูสองไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ชั้นละสี่คู่ นะครับ มันจะค่อนข้างเหนียวนะครับนักเรียนถ้าเป็นกลีบจริงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะร้อยชั้นแรกให้ดูก่อนนะครับชั้นแรกจะใช้สีฟ้าสองคู่สองคู่ก็คือสี่กลีบสีชมพูอีกสองคู่ก็คือสี่กลีบเช่นเดียวกันรวมทั้งหมดชั้นแรกมีทั้งหมดแปดกลีบนะครับ เดี๋ยวครูร้อยชั้นแรกให้ดูก่อนนะครับ ครับตอนนี้ครูร้อยชั้นแรกเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมมันจะเป็นคู่นะครับ สีฟ้าสองคู่สลับกับสีชมพูสองคู่เช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งหมด แปดกลีบนะครับทีนี้เราจะร้อยชั้นที่สองชั้นที่สองอ่าชั้นแรกสุดท้ายที่สีชมพูชั้นที่สองกลีบแรกก็ต้องเป็นสีฟ้าหนึ่งคู่นะครับสับหว่างสีฟ้าตรงนี้นะครับสับหว่างไปเรื่อยๆแล้วก็วนจนกว่าจะครบห้าชั้นนะครับครูจะทำทั้งหมดห้าชั้น ทีนี้เรามาดูตอนที่ครูร้อยเสร็จเลยดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ตอนนี้ครูร้อยได้ประมาณทีแรกว่าจะร้อยห้าชั้นร้อยไปร้อยมานะครับครูได้ประมาณเจ็ดชั้นนะครับก็โอเคได้ประมาณเจ็ดชั้นเท่านี้ทีนี้เราจะมาดูขั้นตอนการต่อการทำต่อไปนะครับว่า จะทำอะไรต่อ เราจะร้อยอุบะก่อนนะครับนักเรียนร้อยอุบะ อันนี้คืออุบะที่ครูทำจริงเวลาทำพานพุ่มหรือพวงมาลัยนะครับ ส่วนใหญ่สมัยนี้เขาก็จะใช้ ดอกรักปลอมนะครับรวมถึง ตัวที่เป็น ไอ้ดอกดอกข่านะครับเขาก็จะใช้ตัวนี้แทนนะครับนักเรียนเขาจะใช้ ดอกกุหลาบปลอมนั่นเองนะครับ เรามาดูวิธีการร้อยดีกว่าเนาะ ขั้นแรกก็เหมือนเดิมนะครับนักเรียน ใช้ได้นะครับร้อยเข็มสองทบนะครับสองทบ เราจะมีลูกปัดสีอะไรก็ได้นะครับมาสลับ มาทำเป็นปมด้านล่างนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ ตัวด้ายเนี่ยมันหลุดออกมาจากดอกขานั่นเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ลูกปัดสีทองนะครับ เนี่ยเราร้อยเข้าไปเลยตรงกลางของดอกไม้นะครับ จริงๆจะใช้เป็นดอกจำปาก็ได้เนาะนี่เสร็จแล้วหนึ่งดอกนะครับเหมือนที่นักเรียนร้อยตอนที่ครูสอนที่ทำจากถุงพลาสติกกับกระดาษนะครับอย่างเดียวกันเลย ทีนี้ เราต้องใส่ลูกปัดเข้าไปหนึ่งเม็ดก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยดอกรักปลอม แล้วก็ลูกปัดอีกสับกันไปเรื่อยๆนะครับให้ได้ จำนวนดอกรักสามดอกนะครับต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งแขนนะครับก็คือหนึ่งขาก็ได้เรียกแขนก็ได้ขาก็ได้นะครับ ต่อหนึ่งขาก็หมายถึงตุ้งติ้งหนึ่งอันนั่นเองนะครับ เนี่ยเราจะใช้ลูกปัดสีทองสลับไปเรื่อยๆนะครับ เราจะทำทั้งหมดสามขานะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหนึ่งขาเราก็จะเว้นเชือกไว้ประมาณ เท่านี้นะครับประมาณนี้ เราวางไว้ก่อนนะครับทำแบบนี้ทั้งหมดสามขานะครับ อันนี้คือขาที่สองนะครับขาที่สอง เห็นไหมทำออกมาลักษณะเดียวกันมันก็จะมีความยาวที่เท่ากันนะครับเหลืออีกหนึ่งขานะครับอีกหนึ่งขาถ้าเราร้อย นะครับเส้นด้ายยาวประมาณหนึ่งวาหรือประมาณ สองบรรทัดเราก็จะได้ตัวนี้นะครับ ตัวตุ้งติ้งประมาณสามขาพอดีนะครับ ขาที่สามเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะตัดด้าย ระยะเดียวกันนะครับ ทีนี้เราจะทำการ ผูกรวมกันนะครับ ทำให้เป็นอุบะนั่นเองนะครับ เวลาเราจะผูกอุบะรวมกันนะครับเราต้องจัดให้ระดับมันเท่ากันก่อนนะครับ ถ้าไม่เท่ากันมันจะกลายเป็นอุบะขาเป๋นั่นเองนะครับ ต้องเล็งให้เท่ากันที่สุดนะเท่ากันแล้ว เมื่อเท่ากันแล้วเราจะนำเชือกเช่นเดิมนะครับก็คือด้ายนั่นแหละ นำมาผูกนะครับ ผูกเนี่ยประมาณนี้นะครับนักเรียนก็คือใช้แรงโน้มถ่วงโลกนะครับ แล้วก็ ผูกสามครั้งนะครับเพื่อความแน่นหนานะครับ เพื่อเมื่อได้สามครั้งแล้วก็ยังไม่ไว้ไม่วางใจนะครับเราจะใช้ เส้นที่ผูกเนี่ยนะครับรวมกับขาของอุบะที่มันเกินออกมานะครับเนี่ยเส้นความยาวเนี่ยนะครับ นำมาผูกอีกสามครั้งนะครับ ทีเนี้ยไม่หลุดแล้วจริงๆนะครับ อันนี้เป็นวิธีผูกที่ถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะตัด ส่วนที่เกินออกแต่เราจะเหลือเอาไว้ประมาณหนึ่งเซนนะครับกันกันมันมีปัญหานะครับ เราจะสามารถแก้ได้นั่นเองนะครับ เมื่อเหลือเท่านี้แล้ว ทีนี้ ให้นักเรียนใส่ตัวนี้ลงไปเลยก็คือ จริงๆข้างบนนี้ก็คือตัวดอกขาอีกดอกหนึ่งหรือเรียกง่ายๆก็คืออ่าตัวดอกกุหลาบบานนั่นเองนะครับอยู่ด้านบน เราก็จะร้อยลงไปนะครับให้มันคุมตัวที่เป็น ปลายตัวโคนตัวโคนของขาตุ้งติ้งนั่นเองนะครับปิดให้มิดนะครับปิดตอนที่เราผูกนะครับผูกเงื่อนนั่นเองนะครับซ่อนเอาไว้ด้านในนั่นเองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็จะเหลือเชือกเอาไว้ประมาณ สิบนิ้วก็คือ อ่าห้านิ้วเนาะไม่ถึงสิบอ่ะห้านิ้วแล้วกันเนาะโอเค เอาไว้ผูกติดกับตัวมาลัยนั่นเองนะครับเอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะประกอบร่างทีหลังนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำตัวนี้นะครับก็คือ โบนะครับโบตัวนี้นักเรียนน่าจะทำได้ไม่ยากนะครับจะอยู่ในวิชาของชำร่วยนะครับ ปีนี้ครูก็เปิดสอนเช่นเดียวกันนะครับเทอมสอง สำหรับของวิชาของชำร่วยจะอยู่เป็นนักเรียนระดับม หนึ่งนะครับเทอมสอง อ่าโอเค เรามาทำว่า มันมีขั้นตอนการทำอย่างไรนะครับ มาดูกัน เราจะตัดริบบิ้นผ้านะครับ ส่วนใหญ่จะใช้สีทอง สีเงิน สีชมพูนะครับ หรือสีฟ้าก็ได้ เนี่ยเส้นยาวนะครับ ยาวประมาณฟุตครึ่ง ส่วนเส้นสั้นก็ประมาณ สิบห้า เซนนะครับ ใช้เส้นยาวก่อนนะครับนักเรียน เส้นสั้นเดี๋ยวค่อยทำ เราจะสังเกตได้ว่าริบบิ้นของเราจะมีด้านที่เป็นมันสวยนะครับ แล้วก็ด้านที่เป็นสีด้านอยู่ด้านในนะครับ เราจะใช้ด้านที่เป็นสีมันสวยออกมาโชว์ก่อนนะครับ เราจะแบ่งริบบิ้นเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือนักเรียนนักเรียนเอา ปลายของทั้งสองข้างนะครับ นี่นำมาซ้อนกันแล้วก็ ไล่ ไล่ระดับให้มันเท่ากันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็บีบ บีบทั้งสองด้านให้เป็นรอยนะครับ เมื่อเป็นรอยแล้วนะครับ เมื่อเมื่อทั้งสองด้านเป็นรอยอย่างที่เราบีบเอาไว้แล้วนะครับ เห็นไหมเป็นรอยทั้งสองด้าน เราก็นำรอยทั้งสองด้านนี้มาทบกันนั่นเองนะครับ เนี่ยมาวางทบกันให้มันพอดีรอยนะ แล้วนักเรียนก็จะเห็นมุมด้านบนใช่ไหมครับ นักเรียนจับมันกดลงมาเลย ให้มันอยู่ด้านหลังของรอยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะ โอเค จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนักเรียน ยังไม่เสร็จนะครับ ทีนี้นักเรียนจับมันพลิก พลิกให้มันขาชี้ฟ้าเลยนะครับ ก็คือขาขึ้นไปอยู่ด้านบนนั่นเอง นะครับ จับพลิก แล้ว จับ โบด้านเนี่ยขาที่เป็นชี้ฟ้าด้านซ้ายนะครับ จับมันลงมานะครับ ให้ความยาวของช่วงที่เป็นโบเนี่ยพอดีกับความยาวอันด้านล่างนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ จับพลิกกลับมา จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือโบที่เราต้องการนั่นเองนะครับ เราก็จะเอานิ้วโป้งกดไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนำด้ายและเข็มที่ร้อยด้ายพร้อมกับทำปมเรียบร้อยแล้วนะครับ แทงจากด้านหลังขึ้นมานะครับ ให้พอดีตรงกลางนะครับนักเรียน แต่เราไม่ดึงขึ้นมาหมดนะ เราจะเหลือเชือกเอาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซน เราก็จะใช้ นิ้วกดหรือพันเอาไว้ก็ได้นะครับ ล็อกไว้เลยกันด้ายมันเคลื่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะพันทำการพัน พันเบาๆก่อนนะครับนักเรียน พันเบาๆหนึ่งรอบ หนึ่งรอบ ครั้งที่สองอีกสองรอบ สามรอบ ประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับ ทีนี้เราเริ่มดึงแล้ว เราจะใช้นิ้วโป้งกดตรงกลางไว้นะครับ กดตรงกลางไว้ แล้ว ใช้ เนี่ยมือขวาของเรานะครับ ดึงนะครับ ดึงให้มัน ติดกันนะครับ มันก็จะเป็นโบที่สวยงามนั่นเองนะอ่าเห็นไหม อ่าทีนี้เราก็มาจัดระเบียบให้มันสวยงามนะครับ เนี่ยเราก็จะได้โบแล้วนะครับ ทีนี้เรากลัวมันเคลื่อนใช่ไหม เราก็ใช้เข็มแทงลงไปตรงกลางนะครับ แทงลงไป อ่าแล้วเราก็ เนี่ยด้านล่างมันก็จะมีด้ายที่เราเหลือไว้นะครับ ประมาณ สิบห้า เซน เราก็นำมาผูกกันนะครับ ผูกกัน สาม ครั้ง กันไม่ให้มันหลุดนั่นเองนะครับ ครั้งเดียวก็ไม่หลุดแล้วนะครับนักเรียน แต่ถ้าเพื่อความมั่นใจก็สัก สองสาม ครั้งก็ได้ สอง ครั้งพอนะครับ ทิ้งไว้นะครับ อย่าเพิ่งตัด ทิ้งไว้ทั้งเข็มและด้าย อ่ะ ได้ส่วนนี้อีกแล้วนะครับ ทีนี้ ช่วงที่เป็นขาสองข้างที่ยาวลงมา เราจะตัดให้มันสวยงามแบบนี้นะครับ ให้เป็นสองแฉกแบบนี้ ทำยังไง เรานำขาทั้งสองข้างมาซ้อนกันนะครับ ให้เท่ากัน หลังจากนั้นเรากะดูว่าเราจะใช้ความยาวของมันเท่าไหร่ แล้วแต่ใจเรานะครับ ครูเอายาวประมาณนี้พอนะครับ ไม่ต้องยาวมาก เราก็จับมัน ซ้อนกันนะครับ แล้วก็หักครึ่งนะครับ หักครึ่ง หักครึ่งให้เท่าๆกันนะครับ ให้เสมอกันนะครับ มันจะออกมาสวย ใช้กรรไกรคมๆนะครับ ที่กรรไกรตัดผ้า ตัดเฉียงนะครับ เฉียงจาก ด้านในนะครับ ตัวที่เป็นด้าน ด้าน ด้านนี้นะครับ ด้านที่คว่ำอยู่นะครับ ตัดเฉียงไปให้ความยาวประมาณนี้นะครับ ยิ่งเฉียงเท่าไหร่มันก็ยิ่งสวยนะครับนักเรียน อ่า โอเค แค่นี้แหละเรียบร้อยคือเทคนิคในการทำโบของเรา เห็นไหมมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้สวยงามเลยเท่ากันด้วยนะครับนักเรียน เอาวางไว้ก่อน ทีนี้เราจะมาทำตัวนี้กันตัวสุดท้าย คือดอกกุหลาบนะครับ ดอกกุหลาบบาน ทำอย่างไร ก่อนอื่นนักเรียนต้องตัดริบบิ้นผ้านะครับ ความยาวประมาณ หนึ่งฟุตนะครับ สามสิบเซนติเมตร อ่าทีนี้ขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะยากนะครับ ให้นักเรียนตั้งใจดูหรือว่า รีเพลย์ดูหลายๆรอบนะครับ ถ้ารอบเดียวบางทีอาจจะไม่เข้าใจ อ่ะใช้ด้านมัน มันไว้ด้านนอกนะครับ แล้วด้านที่มันเป็นสีด้านไว้ด้านในนั่นเอง นักเรียนม้วนก่อนนะครับ ม้วน ม้วนด้านซ้ายมือ อ่าโอเค ม้วนเสร็จแล้วนะครับ ให้ด้านขวานักเรียนพับพับมันลงมา แล้วก็ค่อยๆม้วนนะครับ ค่อยๆม้วน อ่า หลังจากนั้นเราก็จะพับมันลงมาอีก เหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วก็ม้วน ด้านขวาด้านขวาพับด้านซ้ายม้วนนะครับ พอม้วนมาใกล้ที่จะหมดตรงรอยพับเราก็พับอีก ทบไปเรื่อยๆนะครับ ทบไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดนะครับหมดริบบิ้นที่เราตัดหนึ่งฟุตนั่นเองนะครับ เนี่ยเราก็จะส่งส่งกลีบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆม้วนนะครับนักเรียนมันอาจจะคลายได้เทคนิคการทำตัวนี้เราสามารถนำไปใช้กับใบเตยได้นะครับ ที่เขาพับใบเตยเป็นรูปดอกกุหลาบขายตามสี่แยกก็แบบนี้แหละครับแบบเดียวกัน นะครับถ้านักเรียนชำนาญมันก็จะออกมาสวยงามนะครับเราต้องฝึกไปเรื่อยๆนะคนทำครั้งแรกอาจจะไม่สำเร็จเพราะครั้งที่เทอมที่แล้วครูสอน นักเรียนในวิชา ร้อยมาลัยเช่นเดียวกันนะครับ นักเรียนรุ่นที่แล้วพับไม่ได้นะครับก็เลยต้องหาวิธีการทำแบบอื่นมาสอนแทนนะครับเพราะฉะนั้นรุ่นนี้ครูหวังว่า ทุกคนน่าจะ อย่างน้อยๆต้องมีคนทำได้นะครับเพราะว่าครั้งที่แล้ว แทบจะไม่มีคนทำได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้พอถ้าเราคิดว่าดอกกุหลาบเราใหญ่ได้ขนาดที่ต้องการแล้วพอนะครับแล้วเราก็จับตรงปลายเนี่ยนะครับ เข้าหากัน หลังจากนั้นก็ใช้ด้ายนะครับมาผูก ใช้ด้ายนะครับผูกแน่นๆนะครับพันหลายๆรอบนะครับกันไม่ให้มันหลุดนั่นเองนะครับ พันแล้วทำไงใช้เทคนิคเดิมก็คือ ทำเป็นบ่วงแล้วก็คล้องนะครับ คล้องไปทั้งหมดสามครั้งนะครับนักเรียนสามครั้งบ่วงทำยังไงนักเรียนอาจจะลืมแล้วนะครับ อย่างนี้ นิ้วสามนิ้วใช้ด้ายพันรอบเดียวนะครับ แล้วจับบ่วงตรงนี้ ครอบไปที่ชิ้นงานของเราเนี่ยทำอย่างเงี้ยสามครั้งเสร็จเรียบร้อย นะครับทีนี้เราตัดทิ้งเลยนะครับด้ายที่เหลืออยู่ทั้งหมดตัดทิ้งเลยไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะ ตัดตรงนี้ด้วยส่วนที่มันเป็น ริบบิ้นที่เกินออกมานะครับตัดทิ้งไปเลย เราก็จะได้ ดอกกุหลาบที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาติดตรงกลางอย่างไรนะครับตรงนี้เราต้องพึ่งปืนกาวนะครับ เนี่ยนำปืนกาวมาติด ปืนกาวติด ลงไปประมาณ สองสาม หยดก็ติดแล้วนะครับติดถาวรเลยตรงนี้นะครับแค่นี้เราก็จะได้โบอันสวยงามแล้วนะครับ เดี๋ยวครูขอไป ติดปืนกาวก่อนนะครับ นะครับนักเรียนเนื่องจากปืนกาวครูยังไม่ร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเรามาติดตรงนี้ก่อน ริบบิ้นส่วนที่สองนะครับก็คือส่วนที่จะ ทำด้านบนตรงนี้นะครับก็คือตัวที่เอาไว้จับพวงมาลัยของเรานั่นเองนะครับ เราก็นำมาติดเฉยๆนะครับติดแบบนี้มาทาบกันให้เรียบร้อย ตรงนี้เราจะไว้ติดดอกกุหลาบใช่ไหมเราก็จะใช้ตัวเนี้ยติดด้านหลังนะครับด้านหลังของพวงมาลัย วางแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้ ใช้เข็มด้ายที่เหลืออยู่นะครับ แทงขึ้นมา แล้ว เหมือนกับว่าเราใช้วิธีการเหนานะครับหนึ่งครั้ง ให้มันติดกับโบด้านล่างนะครับ ให้ติดโบด้านล่าง หนึ่งครั้งนักเรียนคิดว่ามันไม่พอนักเรียนก็ใช้สองครั้งนะครับ สองครั้งก็น่าจะอยู่แล้วนะครับ โอเคสองครั้งหลังจากนั้นก็ ผูกให้แน่นนะครับ เหมือนเดิมนะครับก็ใช้ ตัว ด้ายที่เหลืออยู่นะครับอีกหนึ่งเส้นผูก ผูกให้แน่นนั่นเองนะครับก็เป็นอันว่าได้ตัวนี้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับครูติดดอกกุหลาบเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วนะครับโบ อันนี้อุปกรณ์ของเราก็มีครบแล้วทีนี้เราก็พร้อมที่จะนำมาประกอบให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนักเรียน ก็นำมาผูกติดกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มผูกติดกันนะครับ เราจะเริ่มผูกกันตั้งแต่ด้านล่างก่อนนะครับนักเรียน ก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนก็นำมาผูกติดกันเลยมันจะมีเชือกที่เราเหลือเอาไว้นะครับหรือเส้นด้ายที่เราเหลือเอาไว้นั่นเองนะครับ ของทั้งแต่ละชิ้นนะครับ นักเรียนก็นำมาผูกให้มันแน่นนะครับให้มันแน่น หลายๆรอบนะครับ ผูกหลายๆรอบนะครับนักเรียน ผูกไปเลยนะครับผูกไปเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราค่อยตัดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะผูกให้มันแน่นนั่นเอง นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวครูขอผูกก่อนนะครับ เป็นเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนนะครับสำหรับพวงมาลัยของชำร่วยของเรานะครับก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับทีนี้ถ้าหากว่านักเรียนคนใดสนใจอยากจะทำให้แม่หรือให้ใครก็ได้ ก็สามารถทำตามครูได้เลยนะครับโดยใช้เศษวัสดุเหลือใช้ที่นักเรียนมีอยู่นะครับ ลองทำดูนะครับเพื่อความสวยงามนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับครูอาจจะให้นักเรียนทำพวงมาลัย ตัวสัตว์นะครับพวงมาลัยรูปสัตว์แล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็ให้นักเรียนคอยติดตามต่อไปนะครับในอาทิตย์ต่อไปสำหรับวันนี้ ครูก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ